สวัสดีค่ะพี่น้องปองป่ายค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ร้านสบายสบายบาร์ค่ะ เดิกเดินแล้วท่านเมื่อหรอกค่ะ มันมีภารกิจอันยิ่งใหญ่คือ การแบ่งพูดมามา พูดหมายถึง ไม่ใช่การเปล่งเสียงออกมาจากลำคอ พูดหมายถึง การแบ่งทุกอย่างให้เท่าเทียมกัน บางครั้งก็ใช้กับวัวควาย แต่ครั้งนี้ใช้กับมาม่า นี่คือการแบ่งพูด
การแบ่งเพื่อนเท่ากัน
ให้มันเท่ากัน เท่าไปดิ เท่าไปนี่ จะคน
เก้า คนละ 10 เหรอ 90 90
เอานับขึ้นมานี่สักคนนี่
คนละ 10 ห่อ
ของดีเด้อ
ถ่ายให้หมดแล้วนะคะ นี่เป็นพยานนะคะ แบ่ง เวลาได้มาม่าจากชิงร้อยชิงล้านก็ไม่เคยเอากลับบ้านนะคะ มาแบ่งพูด
แม่
ไม่ใช่โจกินมาได้
โยโยโย ใส่ถุงไหน
10 อันนี้ 10 แล้ว
2 4 6 8
แบ่งสรรปันส่วนค่ะ เพราะว่าสิ้นเดือนแล้วค่ะ ตอนต้นเดือนก็เข้าเซเว่น พอสิ้นเดือนมาก็แดกมาม่า นี่ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นี่ยัง 1 2 3 4 5 6 7 8 9
รับครึ่งมาทักก่อน
อ่ะ
รับปริญญานี่ไหม
50 นะคะ เราดูแลกันและกันดีมากค่ะ เราไม่เคยทอดทิ้งกันนะคะ ร้านอื่นไม่มีหรอกค่ะ เพราะว่าร้านอื่นไม่ใช่ตลก ร้านนี้มีตลก
2 3 4 5 6 7 8 9
ครบ
แบ่งให้
ครบปะ ครบแล้วค่ะ เก้าคนคนละ 10 แบ่งพูด โอเค